ได้บ่เนาะ ยามบังแรกครับ
แมวแมวแมว
เบาแวงแวงมาสั่น
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยดี ไม่มีอะไรเลย เอาไปเบิ้งบังที่สองครับ ตามเบิ้งจุดที่สอง สิมันวุ้น <laughs> เห็นไหม
ปลาไหลหน่อย
อะไรน้อย โอ้ มันอยู่ครับ บังที่สองมันอยู่ ตัวละ
หน่อยครับอีดี
หน่อยก็อีหลี
ว้าหน่อยฮักแน่หน่อยเนี่ยเถอะ พูดนะ เครื่องอีปู
โอ้ย เอาไปเบิ้งจะไปเบิ้ง
โอ้ย เรื่องปลาไหลอยู่บนนี้
ปลาไหลหน่อย หน่อยคักว่าซั่นตัวซ้ำเดียวก้อยนี่ล่ะก็อีปู ขาอีปูใหญ่กว่า
ปูตัวใหญ่กว่าคนนี้นะ
ไปเบิ่งจุดที่สามครับจุดใหม่เรื่อยๆ แต่ว่าทางนี้ก็สิอาจสิ เรื่อยๆอยู่อาจสิมานอยู่ เพราะว่าณจุดนี้ได้ปลาไหลน้อยแล้ว <laughs> ข้างหน้าอาจจะเป็นปลาไหลใหญ่ ไปเบิ่งเรื่อยๆครับ อีกจุดหนึ่ง ก็คืออยู่ ลงน้ำตะเสาแล้วบ่นี่ ตอนนี้เวลาตี 5:37ครับ เห็นไหม คือบ่ มีบ่
ว่า
ไงบ่
บ่มี
เฮ้ย <laughs> บ่มีเลยว่าซั่นบางนี่ก็ เรียบร้อยดี ที่แม่นมานำคนบ่หมันมื้อนี้ <laughs> ปกติเราใส่เราได้หลายได้แล้วว่ะ หาเบิ่งเรื่อยๆครับ อีกจุดหนึ่ง จุดหนึ่งครับอยู่ในหูพุ่นครับ
หนาวแน่
น้ำลงบ่ แต่ว่าฝนตกบ่แห้งตัวนี้เมื่อคืนนี่ เนาะ เห็นไหม บ่แบง
ต้องใช้ที่เป็นหมู่ตัวไหนก็ตัวนั้นมา
<laughs> อะไรหน่อย อะไรหน่อย <laughs> อะไรหน่อยแล้วครับ <laughs> บ่ได้เอาแนวมาใส่เนาะบ่ได้เทออกเบิ่ง
นี่เยอะมาก ไม่ใส่มาอีก
จะไปเทเบิ่งเทื่อเดียวครับ
รุ่นเลยครับจะได้ปนไม่ได้ปน
<laughs> เราจะได้ปนบ่ปลาไหล <laughs> จะเป็นจั่งใดดอกปนปลาไหลบ่เคยกินจักเทื่อ
เพื่อนครับว่า จะได้พ่อได้ปนมอนหรือเปล่าจะได้ปนไม่ใช่ได้ปน
<laughs> แต่ไปเบิ่งเรื่อยๆครับ มีอีกหลายจุดหลายหม่องอยู่ว่าซั่นเด้ แล้วก็สิไปเบิ่งจนบังสุดท้ายพุ่นละ นี่เป็นอีกจุดหนึ่งครับผม ตรงนี้เป็นตุ่มครับเป็นตุ่ม นี่เป็นตุ่มครับ ก็ยามมาจากข้างนอกพุ่นละแต่ใส่ทางในก่อนแต่ข้างนอกมันยามไง เป็นแต่คืออยู่หม่องนังสิ เพิ่นว่าเด้ เป็นจังได หนักตึงๆ โอ้
อีปู่ว่าวะ
<laughs> อีปูปะนะ
สงสัยเสร็จแล้ว
แม่นบ่
ปลาขาว
โอ้
สองตัวสามตัวมาเด็ก
ปลาขาวหน่อย
โอ้ยตัวปลาขาวกับส้มนี่
ปลาขาวหน่อยครับ
มาแล้วมื้อนี้
มันอยู่มันอยู่ จะไปเบิ่งผลงานเดียวครับ
เดี๋ยวมาขายกล่องนี่
ตุ่มห่างครับ กลนหัวเงียเบิดแต่บ่มีปลา หาตัวแล้วว่า ให้หันประมาณหาตัว เหลือแต่ปลาขาวหน่อย เบิ่งจุดนี้ครับ หมองหนึง ลงไปน้ำบ่ได้ครับ เห็นว่าใส่เกือบซุปมา เห็นไหม มิดซีรี
สรุปแล้วปลาไหลน้อย2ตัว ในจุดนี้
และจุดนี้ก็หมานอยู่ครับ <laughs> หมานอยู่
คนสนามไม่หลายนะครับ
<laughs> ยังปนใส่น้ำหลายๆแล้ววะ มันก็หมานอยู่ ไปจุดต่อไปครับผม มีอีกหลายหม่องครับ หาเบิ่งกันไปเรื่อยๆ
ต่อไปนี่คือของแท้
ต่อไปของแท้เพิ่นว่าจานตาว่า <laughs> มาใส่สังล่าคือสิล่าคักแท้ <laughs> ว่าสิไปสอนหนังสือแล้วว่าซั่น <laughs> มาใส่สังล่าก็ล่าคักล่าเนี่ย <laughs> ไอ้ครับ <laughs> นี่ก็ดังแห้งเลยจวบเลย เบิ่งจุดนี้ครับ หม่องนี้ก็เป็นอีกหม่องหนึ่ง ที่เพิ่นคาดว่ามันสิหมานหม่องมักเพิ่นว่า ผู้ใหญ่บ้านเปิดเพลงแล้วครับ เริ่มสิประกาศแล้ว ผู้ใหญ่บ้านตื่นสวยก็ ซุ่มหายามปลาไหลอีก
ตัวปลาไหลไง
หมานอยู่ว่าซั่นได้อยู่ได้อยู่ ยังบ่ฮู้ว่าใหญ่หน่อย ไปลุ้นนำกันครับ <laughs> พ่อมันกันบ่
ดูปลาไหล
โอ้หม่องนี้สองอยู่ครับ พอดีผัดเผ็ดนี่กระดูกอ่อนๆ คักอยู่คักอยู่ หม่องนี้คาดว่าอยู่นี่ซะนะ
พอแล้วยามเลยกลับบ้านเลย
<laughs>
ถือพอใจแล้ว
หม่อง พอใจแล้วหม่องนี้ <laughs> คาดว่าอยู่ว่าซั่นไปครับไปเบิ่งหม่องที่สองครับหม่องเพิ่นใส่ไว้ ข้างไร่นาพุ่นล่ะ เนี่ยหม่องมักเพิ่นว่าหม่องมักหมู่บ้านนี่ นี่ก็ กล้า ไร่นาครับหัวตะปลูกข้าวหัวตะดำนาต่อไป ทางหนองคาย แถบทางฝอไร่โพนพิสัยพี่ละ มักครับ มักแห้งมักอยู่นำไร่นำนานี่ จนเมียปะ <laughs>
ซ้ำกันเบิดที่ปลาไหลอยู่ซานี่เนาะ
แต่ว่าบางนี่ก็ มีเงินบ่
น่าจะสอง
สองโอ้
สอง
คือบ่ใส่นี่จัก3 4หรอวะเนาะ
ไปไหมมาแรง
ใส่ไหมมื้อแลง
เรียนตัวเรียนตัว
<laughs> บ่ต้องไปหรอก <laughs> ใส่แต่ปลาไหลนี่ล่ะ <laughs> บ่ไปสอนหนังสือแล้ว <laughs> มาแก้มือใหม่มื้อแลง <laughs>
นอนทั้งรถ
<laughs> นอนเทิงรถเอาเพิ่นว่า <laughs> ไปครับ ไปเบิ่งจุดใหม่ จุดทางหน้าครับ โอ้ เกือบเป็นย่างไก่ว่าซั่น สูบ่อาบน้ำบ่ล้างหน้าล้างตาเลย มาขี้ตาเต็มตาอยู่หมู่ปอบนี่
ซีรี
มามื้อนี้ตื่นมาหน้าบ่ล้างแล้ว แล่นไล่คนแล้ว มาขี้ตาโอกโลกอยู่ <laughs> ซีรีไปหนึ่งหลังครับหม่องนี้ หม่องนี้ปลาค่อหลายเลยครับ มาซิดเบ็ดนี่มาลักซิดกว่า สี่ห้าตัวนี่บักใส่โลของนั้นเลยเด้เนี่ย โลกว่า โลกว่าหมดเลยนี่ สุดยอดขนาด
โคโรนา
อีกหม่องหนึ่งครับผม เหรียญน้ำตะเช้าขนาดเลยครับ อันนี้ก็เวลาตี 5:59 ครับ ผ่านไป 23 นาที 26 นาที 23 นาทีละ เป็นไงครับ ทรงมีน้ำหนักอยู่ว่าซั่น
แรงตรงแรง
แม่นปลาค่อเขาบ่ <laughs> เด้
น่าจะสอง
สอง สองอยู่ว่าซั่น เออ หมานอยู่ครับ ประมาณนี้นี่
นี่ก็ขี้กระเดียนท่ามจักหน่อย
ใหญ่กว่าขี้กระเดียนท่ามจักหน่อยว่าซั่น <laughs> โอ้ บ่ใส่หม่องนี้มันเนาะ
คือยังต่อมาใส่ อยู่ใส่อ้อม เราส่วนมากมันสิถืออยู่ฝั่งทางนี้
เออ
ฝั่งทางพุ่น มันก็เป็นถือเบิดละ แต่ว่ามันบ่ แต่ว่ามันตกอยู่ฝั่งนั้นก็เลย
แค่นี้หญ้ามันหกกว่า แล้วไปเบิ่งจุดใหม่เรื่อยๆครับ ทางนี้ก็สองบั้งอยู่นี่เนาะ สองสามบั้งอยู่ว่าซั่น ใส่ไป นี่ครับ นำมาเบิ่งอีกหม่องครับผม ใส่ทางในว่าซั่น ลงหม่องว่าแล้วตัว <laughs> ผู้ใส่ก็ได้ <laughs> ลืมหม่องครับ
เนี่ยเรื่องมันหลง
<laughs> อันเดียวกันละ ยังไม่ลืม จำบ่ได้ดิ ไปลงมาผิดหม่องเสีย ทางนี้ก็เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ครับ เพราะมันเป็นสวนกระเจ้า <laughs> ไปค้ำหาแล้วครับผม ยังได้น้ำหนัก
ประมาณ2
ประมาณสองใส่เดียวกันเบิด โอ้ยเกือบมันออกได้ตัวนี้
ประมาณ เห็นตัวไปแล้ว
<laughs> เกือบมันออกได้ ใส่อยู่หม่องนี้อีกหม่องหนึงว่าซั่น แต่แห่งอยู่หม่องใดบุนี่ จื้อบ่ได้ว่าซั่นนี่
หาใส่ตุ้มโอ้ยสมแมน
เราใส่ตุ่มครับให้เลื่อมหม่อง ตัวปลาไหลครับ หัวเกือบออกหู้ได้นะครับ <laughs> เป็นไงตุ่ม โอเคอยู่
ไม่แน่ใจว่าจะเป็นปลาไหลหรือลูกปลาไหล
โอ้หมานอยู่ครับทางนี้หมานอยู่
โอ้ คือ
คืออยู่
ไก่พ้นแล้วไก่พ้นแล้ว
แบบว่าข้าง ไก่ป่นแล้วครับได้อ้อมแล้ว <laughs> ข้างหน้ากะสิ อาจจะอยู่ครับ <laughs> บ่ได้มั่นใจปานใดแต่ก็มาอาจจะอยู่
อาจจะ
ข้างหน้าก็อาจจะอยู่ เบิ่งเรื่อยๆครับ
เนาะย่างแต่ทางได้เดี๋ยวสิย่างแล้วกัน
ทางหนึ่งครับ มองนั้นพอ บ่มีหยังว่าซั่น บ่ได้หยังเลย เทบัง
นี่เป็นเงี้ยบ่หลังนี่
<laughs> คือวางซั่น
โหแล้วมันคือสิเลย แต่เก่ามันคือ
<laughs> มันบ่มีเหงียติ
กัน
เทออกบ่มีเหงียครับลืมใส่เหงียว่าซั่น <laughs> ตามเบิ่งข้างหน้าครับ ในป่าหกครับ ยังไง โอ้ยก้นหัวอีกแล้ว <laughs>
โอ้อายุมัน
พอจะตุ่มห่างมา
หมองนี้มันคือหมองนี้มันหมองที่เด็ดเลยหมองนี้
เออ
ต้นน้ำหมองนี้
เนี่ยบ่ โอ้
ที่แบกมาเนี่ยคือ ต้องการบวกนี้เลย สีแดงนะสี
ตุ่มห่างอีกแล้วครับผมก้นหัว
เฮีย ข้างในมันหลอนไม่เล่น
เงียเบิด <laughs> เงียเบิดแต่แห่งบ่มี หยังเลย
มองตั้งใจ ที่เด็ดเลยหมอง
<laughs> แต่แค่ เอาบังไปใส่เนาะ
คิดน้ำอีกแล้วบัดที่นี่
<laughs> คิดน้ำอีกแล้ว <laughs> นอนหลับบ่เนาะ <laughs> จะได้ไปสอนหนังสือบ่บุนี่จะกลับมาแก้มือใหม่ <laughs> สีกตัวรถเทียมแล้ว <laughs> อีกจักมือไปดิ <laughs> อีกหมองนึงครับ จานตาเรามาใส่ไป จานตา แนวใดบุ เป็นได้น้ำหนัก ไม้นี่กับปลาข้อหลายเลยครับ มาซีดรอบมันก็ได้วังบักโล่ละ2ตัว
ใช้เดียวกันหมดเลย
แต่ว่าอยู่นี่ก็จำ ใส่เดียวกันว่าสันนี่คือว่าใส่ทอรุ่นผีวะ นี่ก็เป็นอีกหมองนึงครับ ว่าสิจำเป็นใด เป็นจังได น้ำหนักดีบ่
ตาย
ตาย
ตัวใหญ่หลาย
เอา สร้างว่าแท้ ตายค่าบังครับใหญ่คักหลาย
คือว่าสาเหตุที่มันตายเนี่ยก็คือ มันตัวใหญ่
ใหญ่ซ้ำได้ดูนี่
ก็คือ บอกมันอาจจะไม่ได้ใหญ่คักดอก
<laughs>
คือว่า มันเข้าไปแล้วอันว่า เข้าไป
มันม่วนหา
ปุ๊บแล้วมันเขามากิน อันนี้แล้วมันขึ้นท้องมันแน่นมาทีนี้มันขึ้นหายใจบ่ได้มันกดบ่ได้
ตามทฤษฎีครับ
เพราะว่า มันเชื่อตัวใหญ่ๆเลยนี่ เพราะที่มันเข้ามาแล้วมันเชื่อตัวใหญ่เข้ากับว่าตายย้อนมามันเข้ามาแล้วมันอวยกลับไปกินเมียบ่ได้
มันจะได้อยู่เลย
มันก็เลยอยู่เลยแล้วส่วนมาก ปลาตัวที่มันตายสังเกตได้ว่าหางมันอยู่ตบอยู่ข้างล่างลักษณะนี้ ตัวว่าตัวได้ของหัวอยู่สิมันตึ๊ดๆๆมันสิบ่ตาย
แต่ว่าเขาต้องจุ่มให้มันสูงกว่าเก่า
บ่อันนี้มันขึ้นอยู่กับ
อยู่กับตัวมันแล้ว
มันอยู่กับตัวมัน
ครับไปเบิ่งไม่เรื่อยๆครับผมอีกหลายหม่องครับเอาใส่ไป ตามไปเบิ่งครับ มันนี่ได้เกินป่นแล้วว่าท่าน ได้ออมนึงแล้ว แต่ท่านได้พ่อต้มอยู่ เอาชมผลงานครับผม
เมโทรประตูน้ำ
ใส่ แต่ละตัวมันติดจังไหน
แงบ
นี่ครับตัวปลาไหล โอ้ใหญ่กว่านิ้วซี่อยู่ พุ่นน่ะ งามอยู่ครับงามอยู่ตัวงามอยู่พุ่นน่ะ ตาม ท้องตลาดแล้วครับพอดี ต้มพอดีผัดเผ็ดครับพอดีแซ่บกระดูกอ่อนๆครับ
ปลาไหลปีนี้
ปลาไหลปีนี้
มันเป็นปลาไหลใหม่
เป็นปลาไหลใหม่ บ่แม่นซุ่มเก่าซุ่มเก่านี่ตัวเป็นโลบ่เนี่ยครับ
โอ้ย เรียนเลย
<laughs> เคยได้บ่เป็นโล
บ่เคยได้ฮอดโลแต่ว่าเคยได้แต่เกือบมันว่าตัวใหญ่ที่มันตาย
โอ้ตัวนี้ใหญ่อยู่ครับแต่แห่งตายครับ ใหญ่อยู่ แต่แห่งตายครับ คุณน่ะ ใหญ่ครับใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ แซ่บพอดีเอาไป กันได้ใส่ซ้ำต้นตายนี่เนาะ
โอ้ยกับมากกากกันละ แต่ใส่ซ้ำนี่จัก หลังละสองตัวสองตัว
เออ
โอ้ย ฝนเลยล่ะทิมตัวเลย
ทิ่มตัวเลย <laughs> จัดการเลยดีมื้อแรกนี่
อะไรง่าย
เอา <laughs> บางนี้มีตัวเดียวครับ
โอ้สองอยู่
สองบ่ มันบางละสองนะ เด้ จะใส่งามๆครับ ปลาไหลครับซ้ำนี่ก็ โอ้เป็นโลแล้วครับนี่ ซ้ำนี่ก็ได้200แล้วว่าซั่นเด้โลละ200แล้วว่ะ
ซ้ำนี่ก็ได้แล้ว
ซ้ำนี่ก็ได้แล้วว่าซั่น
ฟงวัดมือแล้วซ้ำนี่ก็ได้
เออ
ดีใจนะดีใจมันดีใจ
<laughs> ฟงเบิดมือว่าซั่นเด้ <laughs> ได้200นี่ฟงเบิดมือว่าซั่น <laughs> บ่แม่นแนวหมู่นั้นดอก <laughs> ดีใจว่าซั่นเด้
ความคึก ดีใจดีใจมัน
<laughs>
คึกเหิม
เทออกเบิดเที่ยเดียวครับผมทั้งในตุ่มก็มีเด้ครับ แต่แห่ง มันน้อย
โอ้ยน่าจะเท่นตัวน้อยละแรกเนาะให้เบิ่งเนาะว่าจำได้
<laughs> ไปบางนี้มีตัวเดียว นี่บาง ในนี่ โอ้อันหูเลยปะข้างล่าง บางนี้ใส่ใหญ่อยู่ครับนี่ พุ่นนะ
สองสาม
สามตัวครับผม ตัวหมานอยู่ครับหมานอยู่พุ่นนะ บ่พลาดครับ มารอบนี้ บ่เฝ้าบ่เฝ้า
เตรียมตุ่มห้องบาทที่นี่ ผมเขาเรียกหลังว่าซองหลังมาตุ่ม
ตุ่มเข่าสอง
ตามจริงมันเข้าซีพุ่นละแต่ว่า
มันแห่งขาด
ซีออก
ก้นขาดครับตุ่มก้นขาดตุ่มห่าง มาโมนิไฟ
โมดิฟาย มันคือยังหลังมันดีๆสิ มันบ่ออกมันก็เข้ามันเข้ามันออกบ่ได้มันก็ยังอยู่ สอง
โอ้ บ่น้อยเด้อ
ไม่เล็กนะครับ
ไม่เล็กนะครับ ใหญ่อยู่เด้ ในตุ่มก็ได้ ว่าน้อยก็ได้ หลังใด
นี่ครับ
นี่วะ
สอง นี่ก็แม่น หลังนี้ เนี่ยโมนิฟาย
เนี่ยโมนิไฟครับ ไปรุ่นอีก ตุ่มอีกสามหลังบ่
ตุ่มอีกสองหลัง
ตุ่มอีกสองหลัง นี่ครับ บั้งอีกบั้งหนึ่ง รวมทั้งเบิดเป็นสามครับ เบิดแล้วครับ นี่นะครับคือผลงานที่ได้
ยัง ยัง ยัง
สระนี่ แต่แห่งมีอีกหลายอยู่เด้ พุ้นน่ะ โอ้ย วานขี้กระเดียน
นี่ที่เด็ดเท่า
<laughs> ที่เด็ดครับ ได้ล่ะ เนี่ย <laughs> ปลาไหลน้อยก็อีปู <laughs> ก็อีปูน้อยตัวหนึ่งครับ ก็อีปูใหญ่ โอ้ย ได้ทั้งแม่ทั้งลูกอีปูก็ได้
ปลายังเอาเหนียว ปลากระแยง
ปลากระแยง
ปลากด
ปลากดน้อยก็มีครับ
เป็นไงล่ะครับ ประมาณ
<laughs> หมานคัก หมานทุกปลาครับ
ว่าใส่ปลาไหลได้ปลาเนื้ออื่นพร้อม
เบิ่งตัวมันดีแล้วครับ
นี่แหละที่เด็ด
<laughs> โอ้ย มาลองกองแกงกันนะ <laughs> ไป อีปูไป
หมดละ โอ้ยครับ ผลงาน
โอ้ แจ่มอยู่ครับ เสียดายตัวใหญ่ตัวมันตายครับ
เดี๋ยวลุ้นต่อ ลุ้นต่อ
ลุ้นต่อครับผม ปูน้อยก็มีครับนี่
อันนี้เป็นแค่ออเดิร์ฟซื่อ บ่ทันได้เอาแท้เด้นี่
ปูน้อยครับ ตัวน้อยๆ ส่ำนี่ หว่านใส่ตำบักหุ่งนี่สุดยอด
เบิดแหละ
<laughs> อันนี้ออเดิร์ฟเพิ่นว่า บ่ทันได้เอาแท้เด้นี่ นี่ก็ได้ แต่เอาแท้ดิ บั้งเบิดแล้วว่าซั่น รอลุ้นกันต่อครับ อีกสามบั้งครับ อีกสามหม่อง อีกสามหลัง จุดหนึ่งครับ ใส่ยากครับว่าซั่น เหลืออีกสองจุดครับ หลังจากจุดนี้ รอลุ้นครับ หม่องที่เด็ดเพิ่นว่า เป็นได น้ำหนักดีบ่
ส่ำกันแล้วครับ
<laughs> โอ้ย ดีกว่าอยู่ ดีกว่าบ่ได้อยู่ นี่กำลังตัวสองตัว ไปเรื่อยๆ ครับผม ก็บ่เรื่อยหลาย เหลืออีกสองหม่อง
คือหลังที่ใส่มานี่ หลังนี้เป็นหลังที่รู้สึกว่าใส่ตลกที่สุด
<laughs> คือว่าจั่งซั้น
ใส่ยาก
ใส่ยาก
ใส่พอเห็นพอมันเหลือพอมัน
อ๋อ มันจากลักษณะนี้นะ มาหุ้มปลานี่แหละครับแม่ง เป็นจังได
แรงแรง
ของแรงของแรง
ให้ก็บ่ได้ เอา บ่ได้อีหลีออก
บ่ได้อีหลี คือวางซั่น
นี่สมัยสิมันตัวน้อยครับ ไม่มีอะไรครับหลังนี้
<laughs> ในรังนี้เปล่าครับ <laughs> รังเปล่าครับ เบิ่งอีกจุดหนึ่งครับจุดสุดท้ายแล้วครับผมรอลุ้นนำกันครับ
ใส่แต่มันใส่เนี่ย จบเลย
หลังนี้หลังสุดท้ายครับผมรอลุ้นครับ เป็นปลางามๆครับปลาป่ามงามๆครับ มีมอดมีเฟิ่นเกิดเต็มครับผม สวยหลายสวยหลายสวยงาม นี่คิด นั่นครับแท้ รอลุ้นครับหลังสุดท้ายแล้วเด้ครับนี่ ส่งหนักๆอยู่ซั่น
กองแรงกองแรง
<laughs>
โอ้ยตัวอะไรเนี่ย
โอ้ย
เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว
โอ้ยสำคัญเลยครับอันตัวแรก
เอามาเดี๋ยวกับใครก็ได้วะ
ใส่ก็บ่ได้อยู่ครับ จุดนี้ โอเคครับผม นี่ก็เป็นประสบการณ์ ใหม่ครับผม
เดี๋ยวรีกูด
<laughs> Very good เลยว่าซั่น เป็นประสบการณ์ใหม่ ที่แบบบ่เคยออกมาจากที่จักเที่ยเนาะ สำหรับผมว่า บ่เคยมาหาปลาไหลจักเที่ย ก็มาลองเบิ่งครับมาหาความรู้กับอาจารย์ตา
ธรรมดาได้หาอะไรนี่
เป็นอีหยังที่ สำหรับคนที่บ่ฮู้อีหลีก็ถือว่ายากเด้เนาะ
มันบ่แม่นแบบผู้ใดสิหาก็หาได้นะ
เออ
มันต้องคักต้องเก่งอีหลีมาทำไปแล้วก็ต้องคนหน้าตาดีเติมความจังสิหาจังสิมันใช่นะ
ต้องเก่งอีหลี <laughs> โอ้ ยยังสิมันบ่
ถ้าพอเสนอสำนึกห้อยเล่มเล่เนี่ยก็สำนั่นละ แต่ว่าคัน
<laughs>
ผู้ใดหน้าตาดีๆเนี่ยเป็นตัวคือยังเฮาสิมันก็สิมัน
เออ <laughs> มันสิมา หามึงเอ้ย
เขายังให้เสียเจมาผู้เดียวเนี่ยว่าได้บ่พอปิ้ง
<laughs> เดี๋ยวบ่ปิ้งว่าซั่น
บ่พอหีบ
บ่หยิบ
สำนักว่าอันนี้ก็แม่นซอย
<laughs> เบิ่งผลงานครับผม สำหรับในบัง นี่ก็ สรุปผลงานรวมๆเนาะ
ประมาณโลกว่า2 โล
ประมาณ
ทั้งหมด
นี่ก็2ตัวบ่หรือตัวเดียว
ตัวนึงตัวเดียว
ตัวหนึ่งโอ้บังละตัวครับผม นี่ก็ เหี่ยวไปลังหนึ่งครับ ได้สองหลังหลังละตัวครับ ก็มีตัวน้อยตัวใหญ่ปนๆกันไป ตามปีมันละวะหาอยู่หากินครับ
ช่วงนี้ยังต้นพุ่นละถ่าจังหน่อยย่ามเขามาอีกประมาณออกพรรษา
ออกพรรษาครับผม
อีก2-3 เดือน
อีก2-3 เดือนค่อยสิมาใส่ใหม่ว่าซั่น
ย่ามนั้นก็ปลาไหลตัวใหญ่แต่ว่าคนเริ่มหาจนร้อนระบาดที่นี่
หากินตั้งแต่พีละไป นี่ก็โอเคครับผมโล2 โลอยู่ว่าซั่น โอ้ยหมานอยู่แจมแจมเยี่ยมเยี่ยม โอเคครับผมก็สรุปซ้ำนี่แหละครับ ไปเมื่อหนาโอกาสหน้าพ้อกันไหมสิไปหากินนี่ยังก็จังติดตามเบิ่ง สิพากันลืมกดไลค์กดซับตะไคร้ให้ได้เด้อซับคาซับปลาซับเหย้ากับซับไป ติดตามไปครับ
ก่อนที่กดซับสไครต์ก่อนที่ยังก็กดเบิ่งให้ซะก่อน
กดเบิ่งแต่ก่อนเบิ่งให้มันจบ คันเบิ่งบ่จบบ่มาฮอดหม่องนี้เด้
อิหยังของมัน
เอาครับ
เห็นหนังสือ
หอยสูงๆครับผมย่านคนบ่เห็นว่าซั่น
เฮ้ยต้องหาคนบ่เห็นนี่
ย่านคนบ่เห็น
อ้างได้ไหมพูด
ต้องอ้างว่าซั่นเด้ ไปครับผม ขอลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับ